สวัสดีครับ สวัสดีชมรม เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ จะพามาชมนะครับ วันนี้นะครับวันที่นะครับอ่ายี่สิบเอ็ดธันวาแล้วนะครับ ใครนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ยังไม่ได้ power นะครับ ก็รีบจัดนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเปิดปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับเข้ามา อ่า หนึ่งตัวนะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ อ่าเป็นนะครับเป็นของทารานะครับ อ่า power ทารานะครับอ่า ที ดี นะครับ หนึ่งพัน เอส นะครับ ที ดี หนึ่งพัน เอส นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คาร์ ที ดี นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคนะครับ เป็นนะครับ เป็นคาร์ ที ดี นะครับ คุณภาพสูงนะครับ ขนาดก็ สอง ยู นะครับ อ่า แปด โอห์มนะครับ อยู่ที่พันวัตต์นะครับ ต่อข้างนะครับ แปด โอห์มนะครับ ต่อข้างนะครับ ตัวนี้สภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของอยู่ในร้านอาหารร้านเดียวคือร้านอาหารก็เปลี่ยน ร้านร้านอาหารเลิกนะครับ เปลี่ยนกลยุทธ์ไปทางอื่นนะครับ ก็เลยต้องเลิกขายนะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ สิบห้า ข้างละสามนะครับ เป็นคลาส ที ดี นะครับกำลังกำลังวัตต์สูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ ขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับ ขับ สิบห้า ได้ข้างละสามนะครับ เป็นคลาส ที ดี รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาดานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการซ่อมนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังนะครับ เนี่ยพวกหัวปลั๊กหัวอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังคืนเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับนะครับ สัญญาณเข้าก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สัญญาณออกจะเป็น speakon อย่างเดียวนะครับ ซ้ายขวานะครับอ่าลูกค้าก็คำนวณวัตต์ลูกค้านะครับ ว่าใส่สเปคไหนนะครับ พวกนี้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ bridge mono สเตอร์นะครับอ่านี่ครับบาร์โค้ดนะครับ บาร์โค้ดก็ยังอยู่นะครับเนี่ยครับ สภาพเครื่องนะครับยังสวยนะครับเครื่อง ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่ท่านไหนสนใจนะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี ทาดานะครับ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ หนึ่งหมื่น สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นคลาส ที ดี นะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้พันวัตต์ต่อข้างนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ที่สี่โอห์มนะครับต่อข้างนะครับสี่โอห์มก็คือข้างละสองนะครับแปดโอห์มนะครับที่ว่าแปดโอห์มสี่โอห์มสองโอห์มนะครับแปดโอห์มนะครับคือสิบแปดข้างละสองอ่าแปดโอห์มสิบแปดข้างละหนึ่งนะครับสี่โอห์มนะครับข้างละสองนะครับ สองจุดหกหก โอห์มนะครับจะอยู่ที่ข้างละสามนะครับสองโอห์มจะอยู่ที่ข้างละสี่นะครับคือกำลัง power ก็สุดอยู่ที่ข้างข้างละสี่นะครับที่เป็น พี เอ นะครับข้างละสี่นะครับนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับเป็น Tower Switching นะครับน้ำหนักเบานะครับเนี่ยครับนิ้วเดียวนะครับยกได้นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับโอ้ภาพมัวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก่อนจะโอนตังนะครับโทรเข้ามาหาผมก่อนนะครับอ่าตัวโปรด้วยนะครับทาดาโปรนะครับอ่าเอ็กโปด้วยนะครับนี่ครับฟิลเตอร์สภาพยังสวยนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือท่านไหนที่อยากจัดชุดนะครับก็เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นนะครับอ่าหมื่นกว่าบาทนะครับสองคูณสองนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับอ่าเบสคู่หนึ่งกลางคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ power แล้วก็ปีนะครับประมาณหมื่นห้านะครับหรือท่านไหนอยากได้ตู้ลำโพงนะครับเริ่มต้นอยู่คู่ละ ห้าพัน บาทนะครับสินค้ามือสองนะครับพร้อมใช้งานนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับลูกค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมจะขับแบบว่าอ่าข้างนึงนะครับผมจะขับกลางนะครับข้างนึงจะขับเบสนะครับอ่าเบสจะออกไม่แรงนะครับเพราะผมขับแค่เบสแค่สองใบนะครับกลางผมก็ขับแค่ใบเดียวนะครับให้คร่าวๆน้ำเสียงให้ลูกค้าได้ฟังน้ำเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับฟังน้ำเสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ Channel A นะครับขับเบสสองใบนะครับ Channel นี้ขับกลางนะครับคร่าวๆนะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับอ่านะครับหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที ดี นะครับทาดานะครับเอ็กโปนะครับนะครับสภาพประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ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  นะครับ อันนี้ขึ้นประมาณสองเมตรนะครับอันนี้ขึ้นอ่าครับ ประมาณสามเมตรนะครับ กำลังเหลือๆนะครับ นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น channel เบสนะครับ ตัวนี้กลางนะครับ เสียงดีนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดู นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้อ่าคาร์ ที ดี นะครับคาร์ ที ดี นะครับของทาดานะครับเอ็กโปนะครับ ราคานะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ มีตัวไหนที่ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถแลกตีเทิร์นได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แลกตีเทิร์นได้ทั่วไทยนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับ ท่านไหนที่นะครับ สั่งสินค้านะครับ ก็รีบสั่งนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเปิดปีใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังโอ้โหนะครับ ขนส่งก็ส่งช้ามากนะครับ สามถึงสี่ วันนะครับ ปกตินะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้ช้า แต่ก่อนวันเดียวสองวันถึงนะครับ ก็รีบสั่งแล้วกันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อ่า ที ดี นะครับ รุ่นใหม่ของทาดานะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของมือเดียวนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ